ครับผมพี่น้องออกมาลุ้นรอบกันตอนเย็นๆเด้ออันนี้มาดักรอบปลานิลใหม่พี่น้องไม่รู้ว่าสิมีปลาเขาบ่ น้ำกำลังลงครับผมเผื่อปลามันลงตามน้ำนะพี่น้องมาใส่ไปสองหลัง เดี๋ยวมาดูหลังแรกกัน จะมีปลาเขาบ่ อืม ดูสิมีอะไรไหม มีอะไรไหมโอ้พี่น้องโอ้โห มีครับผม อืมปลานิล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  โอ้ โอ้พี่น้อง ไอ้นิลครับผม เฮ้ย อ่ะ กี่ตัววะเนี่ย ปลานิลหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวหกตัวอ่ะปลากำลังลงด้วยนี่พี่น้อง มันมันครับผม ได้ปลานิลแล้วเขารอบเขา โอเค เดี๋ยวไปดูรอบอีกหลังหนึ่ง หลังนี้ มีโตปะ หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได น้ำลงๆแบบนี้อุ้ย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 มันจะออกแล้ว จะออกแล้ว จักตัวจักตัวกี่ตัวกี่ตัว โอ้โห อ่า โอ้โห ปลาขาวปลานิล มา หลังนี้เขาตัวหนึ่งพี่น้อง หลังนี้เขา จะตัว เดี๋ยว ฟังก่อน อึ๊บ อ่ะเนาะ เฮ้ย หลายตัวเติบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวหลังนี้ปลาขาวพร้อม หลังนี้เขาปลานิลมาโอเคครับผมพี่น้อง มันมันคือเก่าแล้วครับ วันนี้ได้ปลานิลเนาะใส่รอบปลานิลก็เอาปลานิลครับผม หมานอยู่พี่น้องโอเคครับผม